เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วสำหรับนิว วงศกรและนาว ทิสานาฏ ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลายปี ก็ถูกจับตามองว่าจะมีข่าวดีเรื่องวิวาห์เมื่อไหร่ ล่าสุดหนุ่มนิวก็ได้เปิดใจผ่านรายการแย่งซีน มีบางช่วงบางตอนตอบ มีแพลนจะแต่งงานไหม และทำไมถึงเลื่อน หนุ่มนิวบอกว่า ผมเคยคิดว่าจะแต่งนะ ตอนอายุ สามสิบแปด ปี มีแบบวางแพลนวางอะไรไว้ และมันก็เลยมา ห้า ปีแล้วครับ ตอนแรกก็คิดว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูก อยากแต่งงาน พอสถานการณ์มันเปลี่ยน เจอโควิด เจอนู่นเจอนี่ เราเลยรู้สึกว่าเราลดขนาดครอบครัวเราให้เป็นแบบมินิมอลแบบนี้แล้วครับ